อร่อยกลมกล่อมจ้ะ ตรงนี้แบบว่าเด็กเคี่ยวกรุบกรุบน้ำจ้าเนี่ย สวัสดีจ้า มาพบกับช่องMeYada_paginนะจ๊ะมื้อนี้พามากินไอติมจ้า ไอศครีมไมโล เข้มข้นนี่ สูตรเข้มข้นนะจ๊ะ สูตรใหม่จ้ะ เป็นรสออกใหม่ของเดือนออกตอนเดือนที่แล้วจ้า มาแกะกันเลย แท่งละ20 บาทจ้ะ ได้มาจากเซเว่นเนาะจ้ะ ที่จริงเห็นตั้งแต่อยู่โรงเรียนลูกแหละแต่ยังบ่ได้ซื้อมาชิมเบิ่งนะจ้ะ นี่ แท่งเป็นยังไงจ้ะ ไมโลสูตรเข้มข้น ไอศครีมไมโลสูตรเข้มข้น อร่อยกลมกล่อมจ้ะ ตรงนี้แบบว่าเด็กเคี่ยวกรุบกรุบน้ำจ้ะเนี่ย ตรงเคลือบช็อกโกแลตมอลต์อ่ะค่ะเพิ่นบอกว่าเป็นช็อกโกแลตมอลต์นะจ๊ะ เฮ็ดแพ็กเกจสวยงามเลยจ้ะ20 บาทนี่ ไมโลเข้มข้น สูตรเข้มข้นจ้ะเป็นสูตรใหม่ มีกรุบกรุบให้เคี้ยวน้ำจ้ะไอ้ตรงตัวเคลือบอ่ะ อากาศร้อนจ้ะ ต้องหาแบบว่าของเย็นๆมาก ดับกระหายคลายร้อน ช่วงนี้ก็แบบไปเซเว่นบ่อยเนาะจ้ะ เด็กแต่ของในเซเว่นมากินเนาะจ้ะ ลูกๆก็มักเข้าเซเว่น อร่อยสดชื่นจ้ะ กินของเย็นๆหวานๆแล้วมันสดชื่นเนาะจ้ะ สังเกตจากเนื้อไอศครีมจ้ะ ต้องรีบกินนะจ๊ะ มันละลายเร็ว ขนาดอยู่ในห้อง แอร์จ้ะ กรุบกรุบ แพ็กเกจเฮ็ด สวยงามจ้ะ สะอาดสะอ้าน ต้องค่อยๆมันละลายในปากจ้ะเพราะว่ามันแบบ เย็นฟันนะจ้ะ เคี้ยวเลยบ่ได้อ่ะ ค่อยๆกินนะจ๊ะ ไปหาลองซื้อมาชิมเบิ่งนะจ๊ะสูตรเข้มข้น20 บาท กินอย่างรู้คุณค่าดูดไม้เลยอ่ะ แซ่บจ้าแท่งละ20 บาทไปลองหาซื้อมากินเบิ่งจ้ะเอาไปพ้อกันคลิปหน้าว่าสิพาไปกินหยังอีกขอพระเจ้าอวยพรค่ะ